สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีเมษวันเกิดไทยวันเกิดตะวันตก ตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คนลัคนาราศีเมษ ในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ดูว่าแรนดอมนี้มันจะไปตรงกับใครนะใครหลายๆคนแหละดูสิ King of Swords 6ถ้วย เดือนเมษายนเนี่ยมันเป็นเดือนแห่งความร้อนเนาะ แดดมันก็ร้อน อารมณ์คนมันก็ร้อน อารมณ์เจ้านายลูกน้องบริวารคนข้างเคียงคุณมันก็ร้อนไปด้วยกันหมด อิทธิพลของดวงดาวบวกกับอิทธิพลของ สุริยุปราคาจันทรุปราคาจันทรุปราคาไปแล้วเนาะสุริยุปราคาวันที่8เมษายนเนี่ย มันจะมีผลต่อสภาวะ อารมณ์ของผู้คนอย่างมากนะทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณ แล้วแต่ว่าใครที่ลัคนาจรถูกหรือเล็งถูกตรงนั้นอ่ะ อารมณ์จะเกิดการแปรปรวนง่ายคนจะมีอารมณ์แข็งกร้าว เขาเรียกว่ามันเหมือนกับสุริยุปราคาเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความมืด ตัวแทนของสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยที่มันจะครอบงำผู้คนตัวแทนพวกอสูรซาตานหรือพวกหมอผีที่มันจะ ถ่ายของออก ทีนี้เนี่ย ในเดือนเมษายนเนี่ยตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันนะอารมณ์มันจะร้อนอ่ะ เรามาระวังเกี่ยวกับร้อนในนะเกี่ยวกับฟืนไฟด้วยนะคะ อารมณ์คุณจะปั่นป่วนอารมณ์คุณจะขี้หงุดหงิด มันจะรู้สึกหงุดหงิด หงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ เห็นหน้าใครก็หงุดหงิดบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวคุณที่หงุดหงิด อาจจะคนอื่นอ่ะเห็นหน้าคุณแล้วรู้สึกหงุดหงิด ก็เป็นได้นะ เขาเรียกว่าให้เรามาระวังคนที่จ้องที่จะหมั่นไส้คุณ จ้องที่จะอิจฉาริษยาคุณ จ้องที่จะแทงข้างหลังคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกที่ตรงของคุณจนเกินไปนะ อารมณ์มันก็ร้อนอยู่แล้วแดดมันก็แรงอยู่แล้วบางทีเราอาจจะต้องลดอารมณ์ ลดคำพูดของเราลงนะให้มันซอฟต์ลงหน่อยนะบางครั้ง คำพูดคำจาของคุณที่มันตรงดิ่งจนเกินไปนะเขาเรียกว่าขวานผ่าซากจนเกินไปบางทีคุณอาจจะพูดไปโดยที่ปากไว้อะมันใจคุณไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ปากมันไปก่อนน่ะมันก็อาจจะไปกระทบกับอารมณ์ผู้อื่นได้นะ ดังนั้นให้ระมัดระวังจุดนี้เนาะ มา The Justice นะคะ Page of Pentacles นะคะ The Lover คุณมีเกณฑ์ในเดือนนี้นะคุณมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน หรือคุณมีเกณฑ์จะผันชีวิตตัวเองเข้าสู่โลกของ การเมือง โลกของการเมืองได้ อาจจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่มาชักจูง สนับสนุน ชี้นำแนวทางหรือว่าอุปถัมภ์คุณก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดของคุณก็เป็นได้นะคะ ที่เขาอาจจะมาชวนคุณนะคะว่าเอ้ยลองมาสมัครสสสวอะไรแบบนี้ไหม คุณก็ลองไปดูนะคะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทด้วยบุคลิกของคุณ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเห็นว่าเหมาะสมที่จะมาทำงานเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้กระทรวงนั้นสวหรืออะไรหรือผู้นำหรือผู้บริหารหัวหน้าแผนกก็แล้วแต่นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้นะ ในเรื่องของความรักเนี่ยแม่หมอมองว่าคนเก่าคนแก่คุณนะคะที่ก่อนหน้านั้นน่ะเคยเป็นประเด็นในเรื่องของรักสามเศร้าก็ดีนะ สามคนสามเราก็ดีมีเกณฑ์จะกลับเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะคะ มันก็อยู่ที่ว่า คุณยังรู้สึก อยากจะเปิดแขนอ้ารับแขนอ้าแขนรับเขาหรือเปล่านะมีเกณฑ์ที่คนเก่าคุณจะหวนกลับคืนมาในความสัมพันธ์และในเดือนนี้หลายๆคนมีเกณฑ์อาจจะ มีบุตรได้นะคะมีบุตรได้หลายๆคนที่คาดฝันว่าอยากจะมีบุตรคุณมีเกณฑ์จะได้บุตร ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยแม่หมอมองว่า งานของคุณน่ะมันยังรู้สึกเล็กๆน้อยๆอยู่หรือเปล่าเอ่ยที่ผ่านมาเนี่ย9 เหรียญ2 เหรียญเนาะเงิน <laughs> หมุนเงินอย่างเดียวเลย เงินเข้ามือซ้ายแล้วก็ออกมือขวาเข้ากระเป๋าหน้าออกกระเป๋าหลังนะคะพูดง่ายๆเงินของคุณนี่มันเหมือนกับ ใส่รองเท้าผ้าใบเตรียมพร้อมที่จะวิ่งออกจากชีวิตคุณตลอดเวลาเนอะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ มีแต่ภาระมีแต่งานหนัก แต่เงินไม่เคยได้ใช้แบบดังใจหวังอะ บางคนอาจจะรอเงินก้อนอยู่ก็ได้นะคะ เพราะทุกวันนี้รู้สึกว่าคุณจะ มีแต่งานน่ะมีแต่ภาระมีแต่หนี้สินให้ต้องหมุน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 อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะเคยรวยหรือคุณจะเคยจนนะแต่ณปัจจุบันมันเหมือนคุณหมุนเงินสุดฤทธิ์สุดเดชพูดง่ายๆว่างานที่ทำเนี่ยงานนี้เขาเรียกว่างานเป็นภูเขาเลย แต่เงินนี้เท่าเม็ดถั่วเขียว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย รายรับที่เข้ามากับงานที่คุณรับผิดชอบมันไม่สมดุลกันมันไม่ balance กันนะคะ งานนี้หนักหน่วงมากเลยแต่เงินนี้มัน อย่างว่านะสภาวะเศรษฐกิจยามนี้ ทุกที่นะมันจะเป็นเหมือนกันหมดเนาะคือเขาจะพยายามที่จะอัดงาน หนึ่งคนน่ะรับผิดชอบหลายๆงาน <coughs> แต่เงินเดือนน่ะ อาจจะเท่าเดิมไง แต่นั่นคุณอาจจะต้องยอมรับตรงนั้นนะอย่างน้อยคุณก็ยังหมุนเงินได้ แล้วก็แนะนำว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้คุณกอดงานให้มันแน่นๆอย่าออกจากงานนะด้วยเศรษฐกิจ ตั้งแต่นี้ไปน่ะยิงยาวไปอีกปี2ปีข้างหน้าน่ะมันจะไม่ดี คุณควรจะกอดงานไว้แน่นๆไม่ควรที่จะลาออกจากงานถ้าจะลาออกจากงานคุณจะต้องมีงานอื่นรองรับอยู่หรืองานตัวเองบนโลกโซเชียลที่มีผู้ติดตามมีฐานรายได้ที่มั่นคงแล้วนะคะคุณค่อยลาออกนะแต่การงานของคุณเนี่ยแม่หมอแมงมองว่าไม่ใช่แมงว่านะ <laughs> มองว่า ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณจะสมัครสอบงานราชการก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงนะคะ คนที่เรียนอยู่นะก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในด้านของการศึกษาหรือการสอบต่อนะคะว้าว10เหรียญใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เขาเรียกว่างานกงสีนะคะ งานกงสีของคุณมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงนะคะหรือบางคน เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ออกจากงานมาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ได้คุณอาจจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะได้ก่อร่างสร้างตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วเดือนเมษายนนี้มองว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณนะค่อนข้างจะมั่นคงนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ มรดก ได้มรดกมาในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะรอมรดกก็จะได้มรดกทางกฎหมายอะ ได้มรดกได้ทรัพย์สินมาหรือใครมีการฟ้องร้องคดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นฝ่ายชนะนะคะก่อนหน้านั้นอาจจะสู้กันมาหลายยกละ <laughs> ยกนี้ชนะละค่ะ ยกนี้ชนะนะคะ การเงินการทองจากที่มันเคยฝืดเคืองนะเคยแบบหัวชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนมานะคะเงินก้อนที่คุณรอคอยเงินก้อนที่คุณลงทุนไป หรือเงินก้อนจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรละค่ะหรือบางคนอาจจะได้ที่งามมาสักแปลงหนึ่งบางคนอาจจะได้ขายที่งามแล้วได้ราคาสูงๆอะค่ะมาสักก้อนหนึ่งนะคะการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะ คือสภาวะเศรษฐกิจหลายๆคนน่ะมันอาจจะ อาจจะมีปัญหาแต่ของคุณรู้สึกว่าการเงินมันกำลังขยับดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะเดือนเมษาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้พลิกชีวิตใหม่นะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะได้เงินก้อนมาเจอเงินจากครอบครัวจากมรดก จากกิจการจากงานที่ทำจากการลงทุนก่อนหน้านั้นจากการฟ้องร้องคดี จากอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะได้เงินก้อนมา ก็รอรับเงินก้อนเลยเนาะ งานนะเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องเงินนะคะ งานกิจการส่วนตัวก็มั่นคงมีเกณฑ์ได้ตั้งกิจการส่วนตัวที่มั่นคงใครเป็นยูทูบเบอร์คุณจะมีคนติดตามเยอะมากมั่นคงเลยใครขายของบนโลกออนไลน์ไลฟ์สดบนโลกออนไลน์คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่มาจากการขายของของคุณจากการโปรโมทประชาสัมพันธ์ของคุณนะ เดือนนี้หลายๆคนมีเกณฑ์ได้พลิกชะตาตัวเองเป็นเศรษฐีนีเป็นเจ้าสัวได้นะคะ เพียงแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้คืออารมณ์ของคุณนะคะ คืออารมณ์อย่าขี้หงุดหงิดอ่ะ อย่าอารมณ์ร้อนจนเกินไปจาก คนรอบๆทิศบางครั้งคนรอบๆทิศเขาอาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณแต่ใช่ว่าทุกคนจะต้องได้ดั่งใจคุณเสมอไปใช่ไหมตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจคนอื่นก็ได้ไง ก็แค่เขาเรียกว่าลดเพลาอารมณ์ตัวเองลงนะ ถ้ารู้สึกว่ามันหงุดหงิดมันงุ่นง่านนะ ก็ไปกินน้ำแข็งอะค่ะไปกินน้ำแข็งมันจะรู้สึกว่าเย็นขึ้นเย็นกายเย็นใจเย็นจิตขึ้นหรือไม่ก็กระโดดลงอ่างจากุชี่นะคะ <laughs> อ่างสระน้ำคลองบ้านคุณให้มันรู้สึกเย็นไงแล้ว เขาเรียกทำสมาธิในน้ำคุณแล้วคุณก็จะมีจิตและอารมณ์ที่นิ่งขึ้นได้นะคะ แล้วถ้าเกิดมีใคร มาจุกจิกจุกจิกจุกจิกกับคุณนะคะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะไม่ต้องเอามาเป็นอารมณ์นะ เพราะในเดือนนี้งานคุณจะดีเงินคุณจะดีนะคะคุณไม่ต้องห่วง เพียงแต่ว่าภาระรับผิดชอบมันก็จะเยอะและหนักหน่วงพอสมควรเท่านั้นเอง คุณมีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางไกลหรือว่าไปเรียนอะไรคอร์สสั้นๆก็ได้นะแล้วเอามาต่อยอดเป็นธุรกิจที่มั่นคงได้นะ บางคนอาจจะได้เดินทางต่างประเทศไปทำธุรกิจข้ามชาติ ได้นะคะไปซื้อของจีนซื้อของที่อื่นแล้วก็เอามาขายต่อหรือเอาของตัวเองไปขายต่อข้างนอกประเทศเนี่ยได้นะคะมีเกณฑ์ได้ตรงนี้นะหนึ่งถ้วยก็มา3 เหรียญเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ใครเล่นหุ้นใครเล่นทองเทรดทองเทรดอะไรพวกนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากการลงทุนตรงนี้มาสูงและรวมไปถึงพวกอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างสถาปนิกอะไรก็แล้วแต่นะคุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนมาและคุณมีเกณฑ์ก็อาจจะได้หุ้นส่วนที่ ดีด้วยนะคะ 9ไม้เท้า The Temperance เห็นไหมเป็นเดือนแห่งการพลิกผันชีวิตคุณแล้วอาจจะเป็นเกณฑ์ที่คุณจะมีการเดินทางไกลไม่ใช่เดินทางกลับบ้านไปเล่นสงกรานต์นะคะ <laughs> ในที่นี้หมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงานนะคะคืองานของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีการ ย้ายถิ่นย้ายแดนไปนะคะ ได้ The Moon มาดึงเหรียญว้าว แม่หมอมองว่าในไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันมีตัวที่ไม่ดีอยู่ตัวเดียวคือ The Moon นะอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยจะดีก็คือ King of Swords แต่ King of Swords ก็ไม่เชิงว่าไม่ดีเพราะมันหมายถึงอำนาจหน้าที่ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันแต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์คุณกับอารมณ์คนรอบทิศคุณส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนไพ่ชุดนี้แรนดอมนี้จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ในเดือนนี้คุณจะมีพร้อมนะความรักคุณก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นรักใหม่จากคนแดนไกล คนที่แตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงอ่ะคนที่ เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณหรือคนเก่าที่จะกลับมาง้อคุณอ่ะจะมาขอคืนดีกับคุณหรือคนเก่าจากแดนไกลเดินทางมาหาคุณก็ได้คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้ เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันนะคะ ในเดือนนี้นะในเดือนนี้ ส่วนใหญ่นะแม่หมอมองว่าความทุกข์เกิดจากความอึมครึมในตัวคุณอ่ะ คุณรู้สึก อึดอัดมันเหมือนกับคน เหมือนคนเป็นเมน <laughs> เหมือนคน เหมือนพระจันทร์เดือนมืดอ่ะมันรู้สึกว่าอึดอัดอึมครึม ในจิตใจอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันมีอะไรมากมายไหมแม่หมอก็ว่ามันไม่มีอะไรมากมายนะเพียงแต่คุณรู้สึกมันรู้สึกจุกอกวะ บอกไม่ถูก อึมครึมเศร้าสร้อยเหมือนกับ คุณมี10อยู่แล้วอ่ะแต่คุณอยากได้15แล้วมันไม่ถึง15คุณก็เลยรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดอย่างเงี้ย มากกว่านะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะปลอดภัยในชีวิตคุณเป็นเดือนที่จะมีการพลิกผันในชีวิตคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการโยกย้ายการสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคนที่ทำงานในราชการที่ก่อนหน้านั้นเคยออกไปแล้วอาจจะหวนกลับมาเข้าสู่งานราชการก็ได้หรือหวนกลับไปทำงานที่เดิมเพราะมีคนแนะนำ ก็ได้นะคะแล้ว1เหรียญขึ้นเนี่ยเห็นปะ คุณมีเกณฑ์จะได้เครื่องประดับของสวยของงามรถหรูบ้านหรูจากคนรัก ได้ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ถูกโชค <laughs> ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลแจ็คพอตซึ่งมันจะทำให้คุณระดับ10เหรียญอะ10เหรียญกับ เนี่ย9เหรียญอะเป็นคุณนายอะเศรษฐีนีอะเป็นเศรษฐีนีอะ หรือคุณอาจจะจับพลัดจับผลูนะคะได้เกณฑ์เริ่มต้นคนรักครั้งใหม่ เจอรักครั้งใหม่นะจะครั้งใหม่ก็ได้หรือครั้งเก่าหวนกลับมาก็ได้รักนี้มาพร้อมกับ ความมั่นคงความจริงใจความรักที่นุ่มละมุนอ่อนละมุนความรักที่เขาเรียกว่า เอาใจใส่ กันและกัน มีเกณฑ์จะได้จดทะเบียนสมรสนะ The Justice มาเลย มีเกณฑ์จะได้จดทะเบียนสมรส จะได้จัดพิธีไหมอาจจะไม่จำเป็น แต่มีเกณฑ์มาถึงปุ๊บวิวาปั๊บแบบวิวาสองคนอะ <laughs> ไปอำเภอแล้วก็ไปจดทะเบียนเสร็จแล้วค่อยบอกให้ผู้ใหญ่รับรู้ก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ มีงานที่มั่นคง มีอารมณ์ที่ขี้ใจร้อน ขี้หงุดหงิด ขี้อีโก้เหมือนคุณนะคะ จะมีอะไรลักษณะหลายๆอย่างที่คล้ายๆกับคุณ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบงานดี แต่เป็นคนดื้อรั้นนะคะ ไม่ค่อยยอมใครเหมือนกับคุณนะ แล้วก็เขาอาจจะมาซื้อบ้าน อาจจะมาให้รถ อาจจะมาให้เครื่องประดับหรูๆกับคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะ เดือนนี้คุณเตรียมรับโชคก้อนใหญ่ <laughs> ก้อนใหญ่นะ บอกแล้วไงว่าอาจจะมาจากอสังหาก็ได้ มาจากงานที่คุณทำก็ได้ มาจากคู่ครองก็ได้ เป็นก้อนใหญ่ที่แบบ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะได้ แต่มันจะได้มาโชคเข้าข้างคุณ เป็นเดือนแห่งโชคเข้าข้างคุณ เป็นเดือนแห่งการพลิกผันชีวิตครั้งใหม่ ครั้งสำคัญของคุณเลยก็ว่าได้นะ ที่สำคัญเนี่ยแม่หมอเห็นแต่ความสมบูรณ์น่ะ ความสุขอะ ความสุขที่คุณจะได้มา ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่ทำงานเพื่อลูกหลาน ทำงานเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังตลอด คุณมีหน้าที่แบกงานไว้กับตัว แบกภารกิจ แบกธุรกิจทุกอย่างไว้กับตัว เงินทองแทบจะไม่ได้ใช้ของตัวเองนะคะ มีแต่หมุนเวียนเพื่อผู้อื่นเนาะ แต่เหมือนเดือนนี้มันน่าจะเป็นเดือนที่คุณจะได้เสวยสุข <laughs> ต้องบอกว่าคุณจะได้เสวยสุข ชีวิตจะพลิกผันให้คุณได้เสวยสุขกับเขาบ้างแหละค่ะ ได้โชคลาภไม่คาดฝัน ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา มีกิจการที่มั่นคง ได้อสังหาริมทรัพย์ ได้คู่ครองคู่รัก ที่รักกันทางจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ มรดกทรัพย์สินอสังหาต่างๆนะคะ การโยกย้ายครั้งนี้ของคุณนะ <coughs> คุณมีเกณฑ์จะไปเจอหุ้นส่วนที่ดี หุ้นส่วนที่เข้ากับคุณได้นะคะ เหมือนกับบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดกับคนรอบทิศ อึดอัดกับ เขาเรียกว่าบริวารของคุณหรือเจ้านายของคุณก็ดีนะคะ การโยกย้ายครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ บางคนก่อนหน้านั้นอาจจะถูกบีบออกจากงานมา ถูกกลั่นแกล้งมาก็แล้วแต่นะคุณไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะตามหน้าไพ่คุณจะได้งานใหม่ที่ดี ได้เพื่อนร่วมงานที่เชื่อใจกัน มีงานที่ปักหลักมั่นคงนะคะ มีครอบครัวที่อยู่เย็นเป็นสุข ใครที่แต่งงานนะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานในเดือนเมษายนนี้ แต่งงานเสร็จคุณมีเกณฑ์จะได้ อสังหาริมทรัพย์ มีข้าทาสบริวารลูกหลานอยู่กันครบนะคะ เป็นเครือญาติวงศาคณาญาติ ขนาดใหญ่ได้เลยนะ บางคนอาจจะได้แต่งงานกับพวกนายพลนายอะไรอย่างเงี้ยที่มีราชการตำแหน่งสูงๆ หรือไม่ก็เจ้าของกิจการระดับแบบเหมือนเจ้าสัวใหญ่ๆอ่ะที่เขามีกิจการมากมายนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้แม่หมอมองว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับคุณนะเตรียมรับความรักครั้งใหม่เตรียมรับ บ้านช่องเงินทองรถหรูเตรียมรับ งานใหม่ที่มั่นคงเตรียมรับโชคลาภใหญ่ที่ไม่คาดฝันที่จะมีมาหาคุณและอาจจะหมายรวมถึงการแต่งงานในชีวิตที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะคือคุณจะได้พบกับความสุขแหละค่ะรอบนี้ครบวงจรเลยเนาะก็ยินดีกับคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคนเกิดลัคนาราศีเมษนะแรนดอมนี้เป็นของใครไม่รู้แต่ถ้าเป็นของคุณก็ขอยินดีกับคุณด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ